ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2567 นะครับ บัตรคนจนกลุ่มนี้เตรียมรับเงิน 10,000 บาทเข้าวันที่ 22 ตุลาคมนะครับ มีคุณผู้ชมถามมาว่าบัตรคนจนจะมีโอกาสได้รับเงินวันที่ 22 ตุลาคมนี้ไหม ก็จะบอกตรงๆว่ามีนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินในเดือนที่ผ่านมา หรือเรียกง่ายๆว่ารอบเก็บตกก็ตามนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะฮะที่ใช้สิทธิ์ในบัตรประชาชนเนี่ยเขาจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์เนาะซึ่งคนที่ไม่ได้รับในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากพร้อมเพย์มีปัญหานะครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่ไปแก้ไขในเรื่องของบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าไปผูกกับบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนก่อนวันที่ 18 ตุลาคมที่จะถึงนี้จะได้รับเงินในวันที่ 22 ตุลาคมนี้เป็นรอบเก็บตกนะครับและสำหรับใครที่ได้รับเงิน 10,000 บาทแล้วจะไม่ได้ในรอบเก็บตกนี้ อันนี้เป็นคำถามที่คุณถามมาสตางค์ตอบเคลียร์ชัดแล้วนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ แก้ปัญหาพร้อมเพย์ไม่ทันหรือว่าผูกไม่ทันภายในวันที่ 18 ตุลาคมนี้ ก็จะต้องไป ลุ้นอีกทีนะครับในเดือนพฤศจิกายน 22 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่ได้รับเงินแล้วสตางค์อยากรู้ว่าใครได้แล้วบ้างพิมพ์หมายเลข1นะแต่ถ้าใครยังไม่ได้เลยพิมพ์หมายเลข2มาได้เลยนะครับจะได้รู้ว่าใครได้แล้วหรือว่าใครยังไม่ได้แล้วใครที่มีคำถามนอกจากนี้ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวสตางค์ก็จะไปตามข่าวแล้วก็ทำคลิปมาบอกคุณให้เป็นประโยชน์แบบนี้เนาะดูข่าวสารเงินดิจิทัลข่าวสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ